ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เดินทางมาร้านโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ กระสังนะครับ ร้านของช่างดำนะครับ นี่คนเยอะมากของเยอะครับ ราคาก็ไม่แพงนะที่นี่ พอซื้ออยู่ครับผม เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ บรรยากาศก็ดีนะครับ บรรยากาศนี่ก็ก็เปิดโซลาร์เซลล์ให้ดูเลยน้ำแรงมาก ในร้านคนก็เยอะนะ ก็มีแผงวงจรนะครับ แล้วก็ปั๊มทุกรุ่นครับปั๊มหัวโค้ง ปั๊มโซลาร์เซลล์ ปั๊ม submerse นี่ก็พาลูกค้ามาครับ นี่กล่อง control นะ กล่อง control นี่ก็เขาจัดใส่กล่องไว้เรียบร้อย เราไปถึงจะเอารุ่นไหน เอาแรงเท่าไหร่ แผงจะเอากี่วัตต์นะครับ เขาก็จัดใส่รถ ขนขึ้นรถให้เลยนะครับ ง่ายมาก เราต้องการบ่อบาดาลที่สูบน้ำน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับ เขาก็จัดให้นะครับ นี่ก็ ไปเดินทางมาจากสุรินทร์นะครับ ก็ไปกระสังเลยครับ ไปบุรีรัมย์เลยนี่ submerse ครับ submerse เยอะมาก แผงเขานี่เป็นพันๆแผงเลยนะ คือแผงเขาเยอะนะ อยู่อำเภอกระสังนะครับถึงสี่แยกกระสังเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าไปจากสุรินทร์นะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ ไปสักสองกิโลก็จะเจอป้ายช่างดำนะครับ ร้านช่างดำก็เข้า ก็ยูเทิร์นกลับไปนะครับ ก็ถึงเลย จับ จี พี เอส ไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถึงเหมือนกัน นี่ก็เป็นโกดังของเขานะ แล้วข้างด้านนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เยอะมาก นี่ครับ ก็ลูกน้องก็ต้อนรับดีนะครับ มีน้ำมีท่าให้กิน มีขนมให้กินเพราะ คนไปทั่วทิศทุกสารทิศนะครับเพื่อนนะ นี่ครับ อยากไปดูนะครับ หรือว่าอยากไปลองทดลองดูก็ก็ไปได้นะครับ อยู่กระสังนะครับสำหรับร้านร้านของช่างดำนะครับโซลาร์เซลล์ อ่าเป็นแผงวงจร โซลาร์เซลล์แล้วก็กล่อง control มีครบทุกอย่างครับ ป้อมไม้โข่งก็มีนะครับผมก็พาลูกค้าไปซื้อครับผมไปให้เขาซื้อเองเลยนะครับ ว่าจะรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ เขามีโครงขายด้วยนะ พร้อมโครงก็มีนะครับ ครบสูตรนะครับ ไปนั้นที่เดียวจบเลยครับ มีท่อมีสายมีทุกอย่างมีหมดเลยนี่ตู้ control จัดไว้เรียบร้อยนะครับ